เปิดวินาทีลินดาเมญ่าเดินแบบในชุดว่ายน้ำแต่ชุดดันหลุดกลางเวที กองประกวด Miss and Mister Surgery Thailand Miss and Mister Surgery Thailand สองพันยี่สิบสอง ประตูสู่ชีวิตใหม่ เวทีที่เปิดเวทีกว้างแด่คนสวย ด้วยมือหมอทุกเพศชิงสามมงกุฎมิส มิสเตอร์และควีนโดยสองผู้อำนวยการกองประกวดรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ จำรูนตั้งกิรติชัย หมอจำรูนจมูกทรงเสือ และแพทย์หญิง อัญชลีชีวาจร หมอนกอโศก ร่วมกับคุณครูต้องตาจำเริญใจ อินฟลูเอนเซอร์ มิสเลดี้บอย สองพันยี่สิบสอง ผู้จัดการกองประกวด จัดรอบออดิชั่น เปิดโอกาสให้ชายหญิง และทรานเจนเดอร์ที่ผ่านศัลยกรรม และมีความมั่นใจในตนเองกล้าแสดงออกได้โชว์ศักยภาพเพื่อแสดงถึงความเท่าเทียมไปเมื่อเร็วๆนี้ที่ Content Space ชั้น สิบเก้า โรงแรมใบหยกสกา กรุงเทพ ซึ่งล่าสุดทำคนในงานและคนที่รับชมอยู่ทางบ้านนั้นต่างก็ลุ้นไปกับผู้เข้าประกวดรายนี้ ซึ่งเธอคือลินดาเมญ่าซาลอน ซึ่งเป็นรอบชุดว่ายน้ำ ซึ่งในขณะที่เธอดึงผ้าคลุมมอออกมานั้นปรากฏว่าบิกินี่ของเธอได้ถูกดึงออกมาด้วย ทำให้คนในงานต่างลุ้นว่าจะหลุดออกไหม จะเห็นไหม แต่งานนี้ เมื่อเธอเดินไปได้สักพักเธอก็ดึงเชือกสายยกบิกินี่ขึ้นมา ชมคลิป ขอบคุณ International Beauty สาม